สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ ประจำเดือนมิถุนายน เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ มาดูดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์นะคะ เป็นอย่างไร ในเดือนมิถุนายนนี้ ตัวคุณพระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ชีวิตคุณพบความสำเร็จรออยู่ หรือช่วงเวลาที่คุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือคุณนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณนะคะ มาพัฒนา ปรับปรุงตัวคุณเอง พบกับความสำเร็จ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ความพยายาม ความสำเร็จ ขยัน ไม่อยู่นิ่งเฉย ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความสำเร็จ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือตัวไพ่บอกว่าตัวคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวคุณไปในทางที่ดีแล้วค่ะ ปรับปรุงเคลื่อนไหวในเดือนนี้ คุณจะพบสิ่งดีๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ไม่ตัวคุณเองก็พัฒนาตัวคุณไปในทางที่ดี บ่วง พานบุญจับนางมโนลา รู้สึกเหมือนคุณจะอึดอัดวิตกกังวลเป็นบ่วงเป็นปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ แต่เหมือนจะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วค่ะ คุณปรับปรุงตัวคุณเอง คุณเผชิญอยู่ที่คุณรู้สึกอึดอัดวิตกกังวล คุณอ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสารเชื่อคนง่าย ไว้ใจคนอื่นมากไป ถูกหลอกถูกลวงได้ง่าย คิดผิดตัดสินใจผิดพลาดได้ หรือด้วยความดื้อรั้นของคุณเอง แล้วคุณก็ปรับปรุงตัวคุณเองไปในทางที่ดีแล้วค่ะ การศึกษานะคะพระเทวะฤาษีขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ความสำเร็จคิดหวังตั้งใจ การเรียนการศึกษาการเดินทาง ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณคิดวางแผนไว้ค่ะ จะพบความสำเร็จ พระโคนนทิ ความอดทน ภาระแบกรับทั้งของตัวเองและคนอื่น แล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนแล้วค่ะ สิ่งที่คุณกระทำอยู่นะคะ ความสุขความสำเร็จ พระพิฆเนศ ความสำเร็จสมหวังคิดต้องการไว้ ผู้คนช่วยเหลือ ความสุข โชคลาภชื่อเสียงความสำเร็จ ที่คุณจะเกิดขึ้นกับคุณท้าววิรูปักษ์ ค้นหา สุขุมรอบคอบเยือกเย็นคิดตึกตองใคร่ควร ด้วยความรอบคอบคิดตัดสินใจต่างๆรอบคอบนะคะ แล้วคุณรู้จังหวะเวลาที่จะคิดที่จะแก้ไขคุณมีพลังญาณสัมผัสญาณสังหรณ์มีสัมผัสที่6อยู่ในตัวคุณ รอคอย เหมือนอดทนช่วงจังหวะเวลาที่คุณก็รู้นะคะช่วงเวลาไหนที่คิดที่จะตัดสินใจที่จะทำที่จะเกิดขึ้นกับคุณเพราะคุณมากด้วยพลังความสามารถ เข้าใจ อ่อนล้าพญาครุฑกับนางกากี ติดบ่วงอุปสรรคปัญหาอยู่ ด้วยใช้เวลาคิดปรับปรุงตัวคุณเองค่ะ ก็พบกับความสำเร็จผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เทพพระอังคารช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้แข่งขัน เอาชนะอุปสรรค บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้กำลังตัดสินใจเนี่ยค่ะพระรามแผงสอน ด้วยความมั่นใจของคุณ ลงมือทำอะไรก็จะสำเร็จเพื่อรู้จังหวะ ของคุณ พระทักษะ ก็ยังเหมือน ต้องรอบคอบนะคะในเดือนนี้ พินิจพิจารณา ใช้เหตุและผล เหมือนไพ่จะบอกว่า คุณกำลังปรับปรุงตัวคุณเองเหมือนที่ผ่านมาคุณก็เหมือนภาระแบกรับอดทนต่อสู้ช้าๆแต่จะมั่นคงด้วยอดทนที่ผ่านมาคุณก็จะพบความสำเร็จความสมหวังที่คุณคิดคุณต้องการเหนื่อยล้าเคลื่อนไหว แต่คุณต้องปรับปรุงตัวคุณเองนะคะแล้วคุณก็ปรับปรุงเป็นช่วงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผ่านพ้นอุปสรรคความอดทน คุณอดทนต่อสู้ช่วงเวลาที่ต้องอดทนนะคะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้น การ เพื่อบรรลุเป้าหมาย ใช้กำลังกายกำลังใจสติปัญญาความมานะพยายามเพื่อเอาชนะปัญหาแต่คุณก็มั่นใจด้วยความมั่นใจมีสตินะคะ รอเวลาที่จะคิดตัดสินใจเหมือนไพ่จะบอกให้คุณศึกษา ที่จะเกิดขึ้นศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหรือค้นคว้าค้นหาพัฒนาตัวคุณเองนะคะปรับปรุงพัฒนาเรียนรู้ ต้อง จังหวะเวลาที่คุณรู้แล้ว ต้องแก้ไข ที่คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็นบ่วงเป็นอุปสรรคที่กำลังเผชิญด้วยความสุขุมรอบคอบของคุณนะคะ หรือการปรึกษาผู้รู้ผู้ ให้ช่วยเหลือหาทางออกแต่คุณมากด้วยความรู้ด้วยตัวคุณหาทางออกได้เพราะคุณมีอุปสรรคปัญหา คิดตัดสินใจด้วยความสุขุมรอบคอบของคุณ ด้วยความนิ่งคิดพิจารณาเนี่ยค่ะไม่ใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ไม่ดื้อรั้นดันทุลัง ด้วยความรอบคอบคิด หาทางออกได้และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วจะสมหวังดังที่คุณคิดคุณต้องการ แล้วไพ่ก็ย้ำซ้ำว่าความรอบคอบพินิจพิจารณาด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรมจะคิดจะตัดสินใจทำอะไร คิด ตรงไปตรงมา แต่คุณก็มากด้วยความรู้ความสามารถนะคะ อดทนต่อแรงเสียดทานปัญหาต่างๆได้รอบคอบคิดเนี่ยค่ะ ตึกตองใคร่ครวญค้นหาทางออกรู้จักการประนีประนอมไก่เกลี่ยทุกสถานการณ์ได้ ในเดือนนี้เหมือนไพ่จะบอกช่วงเวลาที่คุณต้องปรับปรุงตัวเองและคุณกำลังปรับปรุงตัวเองเคลื่อนไหวศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหา จังหวะเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมคุณรู้แล้วแก้ไข อดทนมานะพยายาม ความสำเร็จรออยู่ ศึกษานะคะในเดือนนี้ ศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวคุณแล้วคุณบรรลุเป้าหมายนะคะ เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ด้วยความมานะพยายามอดทน คุณก็จะสำเร็จเมื่อคุณลงมือทำคิดตัดสินใจต้องศึกษาให้รอบคอบมั่นใจ ด้วยตัวคุณรู้นะคะมั่นใจ แล้วคุณตัดสินใจลงมือทำอะไรลงไป ก็จะพบกับความสำเร็จนะคะ ที่คุณคิดปรารถนา ดังที่คุณต้องการ เพราะที่ผ่านมาคุณก็อดทนปัจจุบันก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่มีปัญหาเป็นบ่วงติดขัด อึดอัด ศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้ ไพ่ก็ย้ำซ้ำบอกคล้ายๆเดิม คิด ที่จะเกิดขึ้นกับคุณตึกตองเหมือนไพ่บอกว่า ค้นหาทางออกด้วยความรอบคอบ ถ้าคุณมีพลังจิตที่เข้มแข็งนะคะสุขุมรอบคอบเยือกเย็น คิดพิจารณาตึกตองให้ควรด้วยตัวคุณเอง หรือปรึกษาผู้รู้แล้วตัวคุณ หาทางออกได้ <coughs> แล้วคุณตัดสินใจทำอะไรก็จะสำเร็จแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ